นะครับเพราะฉะนั้นส่วนนี้มันจึงเป็นส่วนที่ในการออกกฎหมายเองมันก็ออกมาแปลกๆนะครับ ประเด็นที่2นะครับเป็นประเด็นที่อาจารย์วรเจตน์บอกว่ารายใหม่นั้นน่าจะมีต้นทุนต่ำกว่ารายเดิมนะครับอันนี้ผมได้เคยคำนวณได้เคยศึกษามานะครับขอกล้องช่วยจับตัวชาร์ตแผ่นนี้ด้วยนะครับ แผ่นนี้เป็นต้นทุนของผู้ประกอบการนะครับที่ผมเคยคำนวณได้นะครับผู้ประกอบการรายเดิมอย่าง AIS นะครับในช่วงนั้นจะมีต้นทุนประมาณ 1,000 บาทต่อลูกค้า1รายต่อ1ไตรมาสนะครับ เพราะว่ามีฐานลูกค้าค่อนข้างใหญ่นะครับก็ต้นทุนต่อหัวนี่จะค่อนข้างต่ำหน่อยถ้าเป็นรายใหม่นะครับสมมติตอนนั้นมีลูกค้าสัก 750,000 รายนะครับค่อนข้างน้อยหน่อยก็จะมีต้นทุนค่อนข้างสูงเพราะว่าโทรคมนาคมนั้นมันมีต้นทุนส่วนคงที่เยอะเช่นคุณต้องซื้อระบบคอมพิวเตอร์ในการบริหารเครือข่ายมาเนี่ยคุณจะมีลูกค้าคนเดียวหรือลูกค้าหลายคน
ก็จ่ายเท่ากัน
ต้นทุนคุณก็จ่ายเท่ากันเพราะฉะนั้นถ้าคุณลูกค้าน้อยต้นทุนต่อหัวคุณก็เยอะมันมีลักษณะแบบนี้เยอะนะครับ ในส่วนรายใหม่นะครับถ้าไม่มีภาษีสัมปทานมิตรต้นทุนยังสูงกว่าอยู่แล้วอยู่ที่ 1,260 บาทต่อไตรมาสต่อคนนะครับถ้าเกิดถูกเก็บภาษีสัมปทานมิตร 10% รายใหม่ต้นทุนเป็นยังไงครับก็ต้องเอาต้นทุนตัวนี้บวกขึ้นไปอีกเป็น 10% นะครับสูงขึ้นไป คงไม่ถึง 10% จริงๆเพราะว่าคือสูงกว่า 10% ด้วยซ้ำเพราะว่าไปบวกจากฐานรายได้ไม่ใช่บวกจากฐานต้นทุนแต่เอาแบบประมาณแบบขั้นต่ำก็จะสูงไปถึง 1,380 ซึ่งยิ่งทำให้รายใหม่ซึ่งต้นทุนสูงกว่ารายเดิมอย่าง AIS อยู่แล้วต้นทุนยิ่งสูงขึ้นแต่ภาษีไม่ได้ทำให้ AIS รายจ่ายสูงขึ้นต้นทุนสูงขึ้นนะครับเพราะว่าสามารถเก็บกี่เปอร์เซ็นต์ก็ช่างสามารถเอาไปหักจากค่าสัมปทานเดิมได้คือจ่ายเท่าเดิม แล้วสมมุติว่าถ้าปรับภาษีเป็น 20% รายใหม่จะมีต้นทุนสูงถึง 1,512 ซึ่งก็แปลว่ารายใหม่จะแข่งกับ AIS ไม่ได้เลยอันนี้พูดถึงในเรื่องของต้นทุนนะครับถ้าไปพูดในเรื่องของรายได้รายใหม่นั้นยิ่งเสียเปรียบโดยธรรมชาติอยู่แล้วซึ่งไม่ใช่ความผิดของใครนะครับรายใหม่เข้าตลาดมาทีหลังเพราะฉะนั้นจะไม่มีลูกค้าเกรด A จ่ายเยอะนะครับเกรด B เหลืออยู่แล้วถูกกวาดไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็จะมีลูกค้าเกรด C เกรด D ในสภาพการแบบนี้รายใหม่ต้นทุนก็สูงกว่า รายได้ก็น้อยกว่าจะไม่มีทางแข่งได้อันนี้ก็คือผลสำคัญที่สุดของภาษีสัมปทานมิตรซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องที่คนจำนวนมากไม่เข้าใจเพราะว่าเป็นเรื่องที่มันต้องใช้ความรู้พื้นฐานด้านเศรษฐศาสตร์อยู่พอสมควร อันนี้ก็ถือว่าเป็นความฉลาดของรัฐบาลทักษิณด้วยนะครับในการออกกฎหมายฉบับหนึ่งมาแล้วทำอะไรคนก็งงกันไปทั้งเมืองว่ามันคืออะไรกันแล้วก็นั่งเถียงกันก่อนจะเข้าใจว่าคืออะไร ครับก็อย่างน้อยก็ดีใจว่า ผู้พิพากษาในศาลฎีกาจำนวนหนึ่งนะครับท่านก็เข้าใจประเด็นจับประเด็นนี้ได้นะครับแล้วก็ได้เขียนออกมาในคำตัดสินซึ่ง
จับประเด็นนี้ได้
ในบางประเด็นผมก็เห็นด้วยกับอาจารย์วรเจตน์ว่าอาจจะยังเขียนไม่ชัดเท่าที่ควรแต่ว่าในเชิงของข้อเท็จจริงนะครับจากการศึกษาวิจัยมาและไม่ใช่เฉพาะตัวผมคนเดียวก็จะมีนักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์ด้านอื่นจัดสัมมนากันหลายทีนะครับก็เอาข้อมูลมาโชว์กันก็มีความเห็นไปทางเดียวกันจนเกิดที่มีการ ลง ลงชื่อนะครับในจดหมายเปิดผนึกถึงนายกรัฐมนตรีคือทักษิณสมัยนั้นนะครับครั้งแรกลงชื่อกันได้234คนนักเศรษฐศาสตร์เป็นจำนวนมากนะครับครั้งหลังได้มีโอกาสอธิบายกว้างขวางหน่อยก็มีคนมาลงชื่อ384คนแล้วก็มีงานวิชาการในต่างประเทศนะครับอย่างที่ผมยกงานของอาจารย์ยุพนางานของอาจารย์ประมวลแล้วก็นักวิชาการที่ไม่ใช่คนไทยก็มีอีกอย่างน้อย 2-3 คนที่พูดถึงประเด็นพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นทางวิชาการทางเรื่องของข้อมูลผมค่อนข้างมีความมั่นใจว่ามันเป็นเรื่องของการกีดกันการแข่งขันอย่างแท้จริงและถ้ากีดกันการแข่งขันแล้วนะครับรายที่อยู่ในตลาดมาก่อนไม่เห็นรายใหม่เข้ามาจะได้ประโยชน์ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับผมรู้จักพ่อค้าโรงน้ำแข็งคนหนึ่งเป็นโรงงานทำโรงน้ำแข็งน้ำแข็งหมายความว่าน้ำแข็งจริงๆนะครับไม่ใช่
ปั้นน้ำเป็นตัว
น้ำแข็งแบบปั้นน้ำเป็นตัวนะครับ เขาบอกว่าถ้าเขาขึ้นราคาเยอะ ขึ้นขายน้ำแข็งแพงเกินไป เขาก็จะรู้ว่ามันจะต้องมีคนเข้ามาแข่งกับเขาเพราะเห็นว่ากำไรดี วิธีที่เขาจะเก็บ ค่าน้ำแข็งนะครับคิดราคาค่าน้ำแข็งเขาก็จะบอกว่าเอาให้ได้พอได้กำไรแต่อย่าได้กำไรเยอะเกินไปเพราะเดี๋ยวรายใหม่เข้ามา นั่นก็คือแค่ลำพังว่าขู่ว่าอาจจะมีคนเข้าตลาดมาแข่งได้ผู้ประกอบการก็จะมีพฤติกรรมที่ต้องระมัดระวังตัวแล้วว่าขืนไปทำกำไรมากเกินไปจะล่อรายใหม่เข้ามาแต่ภาษีสัมปทานมิตรก็จะเป็นวิธีที่ว่า คุณจะเก็บ รายได้จะเก็บค่าบริการเท่าไหร่ก็ได้ในสภาพตลาดที่เป็นอยู่ 3-4 รายที่แข่งกันนี้นะครับเพราะรายใหม่รายที่ 4 จะโผล่เข้ามาไม่ได้เลยเพราะคุณถูกปิดประตูด้วยภาษีสัมปทานมิตรแล้วอันนี้แหละครับจึงเป็นวิธีคลาสสิกที่สุดวิธีหนึ่งในการกีดกันการแข่งขันแล้วรายใหม่ที่ว่าก็ไม่ใช่ไม่มีจริงนะครับอาจารย์ครับมีตัวอย่างบริษัทไทยโมบายซึ่งตั้งโดยบริษัท TOT นะครับเป็นบริษัทลูกไทยโมบายนั้นตั้งขึ้นมา 3-4 ปีก็จ่ายภาษีไปแล้วพันกว่าล้านบาทอันนี้ก็เป็นตัวอย่างว่าถ้ามีรายใหม่แหลมเข้ามาก็ล้มไปนะครับถึงแม้ว่าไทยโมบายไม่มีภาษีก็อาจจะอยู่ไม่ได้นะครับเพราะว่ามีความอ่อนแอหลายด้านแต่มันเป็นตัวที่ชี้ให้ชัดว่าภาษีสัมปทานมิตรนั้นมีผลจริงๆในการกีดกันการแข่งขันมีผลทำให้ผู้ประกอบการอื่นๆนะครับยากที่จะเข้าสู่ตลาดได้แล้วจึงเป็นการเอื้อประโยชน์กับรายเดิมที่อยู่ในตลาดครับ
ครับอาจารย์วรเจตน์ว่าไงครับอาจารย์สมเกียรติยกทั้งชาร์ตทั้งนักวิชาการ
ไม่เป็นไรครับ
ครับ
ผมเรียนอย่างนี้ว่า ข้อมูลตัวนี้นะฮะที่เป็นเรื่องการคำนวณตรงนี้มันไม่มีในคำพิพากษาใช่ไหมฮะ ก็เป็นเรื่องที่อยู่ในความเห็นผมเนี่ยนะฮะก็เป็นเรื่องนอกสำนวนคือนอกคำพิพากษาแล้วก็จริงๆผมก็เชื่อเครดิตอาจารย์สมเกียรตินะฮะแต่บังเอิญว่าผมไม่ได้เป็นนักเศรษฐศาสตร์ ก็จะคงจะต้องฟังคนซึ่งอาจจะเห็นต่างจากอาจารย์สมเกียรติเนี่ยมาดีเบตประเด็นไอ้เรื่องตัวเลขอะไรประมาณนี้เนี่ยนะฮะแต่ว่าประเด็นของผมเนี่ยหลักอยู่ตรงนี้ฮะง่ายๆว่า เราจะมองว่ามีได้เป็นการกีดกันหรือไม่เนี่ยนะครับผมคิดว่าส่วนแบ่งที่ส่งให้กับรัฐเนี่ยมันจะเป็นตัวชี้สำคัญ เราต้องเข้าใจอย่างนี้ว่ารายเดิมเนี่ยนะครับ AIS DTAC True Move พวกนี้นะฮะเขา โดยเฉพาะ AIS เนี่ยซึ่งเข้าสู่ตลาดก่อนเนี่ยนะครับเขามีความเสี่ยงทางธุรกิจไปก่อนถูกไหมฮะไอความเสี่ยงอันเนี้ยพูดง่ายๆคือตอนที่เข้าสู่ตลาดเนี่ยนะฮะมันก็ต้องมีการลงทุนหลายประการผมสังเกตอย่างหนึ่งตอนที่อ่านคำพิพากษาเปรียบเทียบกันเนี่ยนะครับระหว่างฝ่ายข้างมากกับฝ่ายข้างน้อยเนี่ยฝ่ายข้างมากเนี่ยนะครับ7ท่านนะครับรวมทั้งอีกท่านหนึ่งซึ่งประเด็นนี้เห็นเหมือนกับฝ่ายข้างน้อยเนี่ยนะฮะทั้ง8ท่านเนี่ยนะครับไม่มีท่านใดเลยพูดประเด็นเรื่องของสัญญาที่บอกว่าสัญญาที่ทางมันเป็นสัญญาสัมปทานนั้นเนี่ยเป็นสัญญาแบบ PTO ก็คือคนที่เป็นผู้ประกอบการนั้นเนี่ยลงทุนนะครับในเรื่องโครงข่ายต่างๆแล้วก็มีการโอนกรรมสิทธิ์ให้กับรัฐแล้วก็ operate ก็คือดำเนินการนะฮะซึ่งตุลาการผู้พิพากษาฝ่ายภาคน้อยเนี่ยนำเรื่องนี้มาพิจารณาหรือพิเคราะห์ด้วยก็จะเห็นได้ว่าไอ้ต้นทุนนะฮะของผู้ประกอบการรายเดิมเนี่ยมันสูงมากนะฮะซึ่งสูงยังไงเนี่ยต้องให้คนที่เป็นคนเชี่ยวชาญในคำนวณกันแต่หลักที่ผมดูก็คือว่าไอ้ส่วนที่จ่ายให้กับรัฐเนี่ยไม่ต้องดูตัวอื่นเลยนะฮะอาจารย์นะผมดูส่วนที่จ่ายกับรัฐเนี่ยนะฮะอันหนึ่ง 25% อีกอันหนึ่ง 16.5% ถามว่าไอ้ 16.5% เนี่ยมันมากกว่า 25% ยังไงในแง่ของการจ่ายส่วนแบ่งตรงนี้ถูกไหมฮะ อาจจะมีคนบอกว่าเดิมเนี่ยมันแค่ 6.5 เพราะนั้นอย่างน้อยเนี่ยคุณก็บวกมา 10 สร้างกำแพงขึ้นมาแล้ว 10% ถูกไหมฮะแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับมันก็ยังน้อยกว่า 25% อยู่ดีอันนี้พูดจากตรรกะนะครับที่เป็นตรรกะง่ายๆนะครับทีนี้ประเด็นเรื่องของไทยโมบายเนี่ยนะฮะ ผมเองเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะเรียกไทยโมบายเป็นบริษัทที่เข้าสู่ตลาดใหม่เลยหรือเปล่าเพราะไทยโมบายเนี่ยเป็นกิจการร่วมค้านะครับซึ่งเกิดขึ้นจากการร่วมกันระหว่างTOT นะครับกับกสทโทรคมนาคมแล้วก็ตั้งไทยโมบายขึ้นมา ไทยโมบายได้คลื่นไปนะครับโดยที่ไม่ต้องเสียค่าคลื่นนะฮะเพราะว่าเป็นคลื่นที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะครับแล้วก็ไอการลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่มีคือผมเนี่ยยังไม่เห็นตัวเลขนะยังมองไม่ออกว่าที่ไทยโมบาย ต้องล้มไปนะครับมันเป็นเพราะตัวภาษีสรรพสามิตอย่างน้อยมันก็ไม่มีการพิสูจน์ในคำพิพากษานี้นะครับว่ามันเป็นเพราะว่าตัวภาษีสรรพสามิตเนี่ยเป็นตัวทำให้ล้มนะครับ ในทางความเป็นจริงเราก็รู้ว่ามันมีปัญหาภายในนะครับของ การประกอบกิจการของไทยโมบายด้วยนะครับความขัดแย้งกันในแง่ของการออกแบบให้เป็นคู่แข่งกันระหว่าง TOT กับกสทโทรคมนาคมเนี่ยนะฮะจึงทำให้ที่สุดเนี่ยไทยโมบายก็เลิกไปนะครับแล้วก็มามุ่งเรื่อง 3G แทนนะฮะเพราะนั้นถ้าพูดถึงเรื่องประเด็นเรื่องกีดกันเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าแม้ว่าผมจะเห็นตรงนี้เนี่ยนะฮะ จริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องซึ่งต้องให้ความเป็นธรรมอาจารย์สมเกียรติว่าอันนี้ไม่ใช่เรื่องอยู่ในคำพิพากษาด้วยนะเพราะคำพิพากษาเนี่ยไม่มีในมุมกลับอันนี้อาจารย์สมเกียรติอาจจะสนับสนุนผมด้วยซ้ำไปว่าคำพิพากษาเนี้ยมันอาจจะมีปัญหาในแง่ของตัวข้อมูลอยู่นะฮะแต่ถึงแม้ว่าจะเป็นอย่างนี้อย่างที่อาจารย์สมเกียรติให้ข้อมูลเนี่ยมันต้องมีคนที่เป็นพยานผู้เชี่ยวชาญนะเนี่ยนะครับสืบหักล้างกันหมายถึงต้องเปิดโอกาสให้ฝ่ายผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยนำพยานมาสืบหักล้างว่าไอ้ตัวเลขที่พูดกันนั้นเนี่ยมันจริงหรือไม่จริงผมดูจากตัวฐานของคำพิพากษาเป็นสำคัญเป็นอย่างนั้นทีนี้ไอ้ประเด็นเรื่องรัฐเสียหายที่ผมบอกนะฮะผมเห็นว่ารัฐ